จะถ่ายคนหลังนู้น เข้าไปได้เข้าไปนี้ก็ได้ เออ
เด็กวุฒิเด็กวุฒิ น้องไอ้เหี้ย อาจารย์ไม่ถ่ายเอากล้องวางไว้ นี่เราเอ็มเอ็มเลย
เรียนเชิญโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาค่ะ ลำดับที่ยี่สิบ
เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล โดยขอให้ทุกท่านกล่าวตามพร้อมกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศความสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพ
ขอจงสำฤทธิ์
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ
สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตราบชั่วกาลนานเทอญ
ตราบชั่วกาลนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จะบอกนะ
ตกใจ
ดุจร่มโพลมใสของบัวประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจากที่เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ประทับใกล้ชิดพระสกนิกร เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมด้วยเมตตาธิคุณ เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพระสกนิกรตลอดมา โดยไม่ทรงหวาดหวั่นต่อพยันตราย ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหา ด้วยวิธีสมัครสมานสามัคคีอย่างสันติ เป็นที่ซาบซึ้งประทับในทุกดวงใจของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใด นับถือศาสนาใด พระราชอัจฉริยภาพและพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคง ในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีแก่ทวยราษฎร์ ก่อให้เกิดประโยชน์อเนกอนันต์ต่อแผ่นดินไทยนานับประการ ดังเป็นที่ประจักษ์ชื่อ